โอ้ย สูก็ได้ ยังสิมาเอา คำอวยพรปีปงปีใหม่อย่างนี้โอ้ยเด็กน้อยพวกนี้ อ่าเลยเนาะนั่งเว้าบ่เป็นอยู่จักอีหยังปีใหม่ เออ ปีใหม่ครับ ปีใหม่ใหม่หยังห้าง เออสิมาใหม่หยัง อาจารย์ครับขอพรปีใหม่ปีใหม่หยังสู คิดให้มันดีๆติล่ะใหม่อยู่บ่ล่ะ ว่ามันใหม่มันใหม่อยู่บ่ล่ะ ว่าตั้งใจเด้เป็นของใหม่ แล้วก็เฮาทั้งหลายนี่ตั้งใจตั้งใจอยู่เรื่อย ตั้งใจอยู่เรื่อยมันก็ใหม่อยู่เรื่อยมันปีใหม่อยู่เรื่อยมื้อใหม่อยู่เรื่อยเวลาใหม่อยู่เรื่อยวินาทีใหม่อยู่เรื่อยเป็นของใหม่อยู่เรื่อย ตั้งใจนะ ตั้งใจนี่คือปีใหม่เลยแหละ มื้อใหม่เลยแหละวันใหม่เลยแหละการทำใหม่เลยแหละแก้ไขใหม่เลยแหละคือความตั้งใจ ไม่ยากอีหยัง ว่าพวกสูผิดพลาดหยังจักอย่างหนึ่งเนี่ย เฮ็ดใหม่ซะแล้ว แก้ไขใหม่ซะแล้วสิมีหยัง ล้มแล้วก็ลุกใหม่ บ่ถูกใจก็เฮ็ดใหม่ มันถูกใจก็ยังเฮ็ดใหม่อยู่เด้ เออเพราะฉะนั้นน่ะปีใหม่คือหยัง ปีใหม่คือหยังปีใหม่คือ ตามธรรมดาของธรรมเนียมสมมุติโลกเขานั่นแหละ แต่ว่าเราจะเอาสมมุติมาใส่หลาย เอาสมมุติโลกมาใส่หลาย เอาสมมุติเรื่องสมมุติต่างๆมันเยอะมากมายที่เราสมมุติขึ้นเยอะเลย แค่เฉพาะเรื่อง สมมุติของร่างกายเรานี่ สมมุติร่างกายเป็นกายเรานี่สมมุติจิตใจเป็นใจเรานี่สมมุติเรื่องความรู้สึกเป็นความรู้สึกเรา สมมุติว่าความจำเป็นของเราอีกนี่ รู้เป็นของเรารู้เป็นอย่างนี้ตายซะแล้ว วิแลนเอาสมมุติมันก็ตายไปแล้ว แรงนำสมมุติทุกอย่างก็ตายแล้ว แค่ความรู้สึกนี่วิ่นหัวแป่งแล้วเห็นปะ อันสิ่งที่เราต้องตั้งคือความตั้งใจใหม่ตั้งใจความตั้งใจ ตั้งใจเอาความจริงน่ะตั้งใจเขาในเหตุการณ์ปัจจุบัน เหตุการณ์ในปัจจุบันเกิดหยังขึ้นตั้งใจตั้งใจแก้ไขตั้งใจดำเนินการ ตั้งบ่ได้ตั้งใจกับของให้มันตั้งมาอีกอยู่เลยตั้งมาอยู่เลยอย่าให้คนอื่นมาดูถูกเรา อย่าให้คนอื่นมาดูถูกของไง ตัวเราเองมาดูถูกเราก็สุดยอดแล้ว อย่าให้เฮากำพร้าพ่อกำพร้าแม่กำพร้าพี่น้องกำพร้า ต่างๆนานา กำพร้าพ่อก็พอแห้งแล้วเด้กำพร้าแม่ก็พอแห้งแล้วเด้ กำพร้าพี่น้องพอแห้งแล้วเด้ ลุงป้าอากำพร้าเฮากำพร้าพวกนี้พอแห้งแล้วเด้ แต่สิ่งที่สำคัญคือหยังบ่ สิ่งสำคัญพวกสูอย่ากำพร้ากับของ อย่ากำพร้าร่างกายกับของอย่ากำพร้าจิตใจกับของ อย่าปล่อยมันถิ่ม สิ่งสำคัญเด้อย่าปล่อยกายของมันถิ่ม อย่าปล่อยจิตใจของมันถิ่มมันเป็นกำพร้ากายกำพร้าใจบ่ได้ บ่ได้เพราะว่าหยังล่ะ เพราะมันอยู่เฮาบ่ได้โดน ปัญหา เพราะฉะนั้นก็ต้อง ใส่ความตั้งใจแหละปีใหม่มีพรเพิ่มอีหยัง แต่สู้ตั้งใจตั้งใจเฮ็ดตั้งใจทำตั้งใจทุกอย่างแล้วเมื่อเจ็บแล้วสู้สิได้หยัง ได้หยัง มันตั้งใจรักษากายดีตัดขันธ์ดีตั้งใจดูแลมันดีถ้าว่าดูแลว่ามันไปหลงไหลมันนี่ กายใส่ประโยชน์กำพร้า ให้มันได้ใส่ประโยชน์ว่าหยังมันนำเฮาไปเฮ็ดงานนำเฮาไปทำบุญนำเฮาไปสิ ตอบแทนบุญคุณต่างๆนานาร่างกายจิตใจพาขับเคลื่อนร่างกายไป เพื่อรักษา เฮ็ดให้อายุไขของยาวอายุไขของสิยาว เฮ็ดให้ผิวพรรณเฮามีความสุขความเจริญได้เฮาเกิดความตั้งใจมุ่งมั่นแล้วนี่คนที่มีความตั้งใจอยู่ในในคนคนนั้นนี่โตเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเข้าไปโลดบ่ว่าสิเป็นครูบาอาจารย์สายกรรมฐานหรือผู้ใดที่มีความมุ่งมั่นหลายๆเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนี่มันสิมีความหนักแน่น เดี๋ยวเบิ่งนี่ มันสิมี วรรณะที่ชุ่มฉ่ำเป็นไปด้วยความหนักแน่น อยู่ง่ายกินง่ายบัดนี้ สบายกายสบายใจ มีความสุขมีความอยู่ง่ายกินง่าย อยู่ง่ายกินง่ายไปง่ายมาง่าย อยู่ความเป็นจริงนี่ มันก็เกิดพลังที่ล่ะ มันก็ฉายพลังออกมามันเกิดพลังอานุภาพออกมาฉายพลังออกมาทางกายได้ทำงานได้เต็มที่ทางใจก็ คิดได้เต็มที่ทางวาจาก็เว้าอย่างได้เต็มที่ บ่เว้าแท้ไปเรื่อยเพ้อเจ้อไปเรื่อยเพ้อไปเรื่อยบ่เอา พวกนี้ใจก็บ่คิดเรื่อยเปื่อยบ่ไปใช้คิดอยู่ในวงจรของใจคิดได้ นี่ เห็นบ่ มันเป็นสิ่งประเสริฐก็เกิดขึ้นจังซี่ เพราะนั้นมันบ่จำเป็นต้องไปขอผู้ใดเด้ครับ ไปขอพรจากผู้ใหญ่ผู้นั้นผู้นี้ไปขอผู้นั้นผู้นี้ ยิ่งไปขอพระมันก็อายุวัณโณสุขังพลัง อายุวัณโณสุขังพลังก็แปลว่าไทยก็แบบสไตล์นี้แหละ ให้อายุให้ที่ละ มีความสุขความเจริญนะมีอายุวัณโณสุขังพลังว่าซั่นว่า วิธีการที่จังได๋ล่ะ บอกวิธีการก็เฮ็ดจังซี่คืออาจารย์บอก บอกสู่ไปเฮ็ดจังซี่เฮ็ดวิธีการ วิธีการสิให้สูมีอายุมีวรรณะมีสุขะมีพละเนี่ยมันเฮ็ดจังซี่ เนี่ยเฮ็ดเอา เข้าใจบ่ล่ะเออ พอแล้ว เมื่อยสู จักสิว่าจั่งใดเว้ย เออตามนี้